ว้าว คิงกุเขามีวงล้อให้เลือกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นี่มันงานอะไรกัน ตามไปดูกันเลย วันนี้นะคะเหมยหลินก็อยู่ที่บูธของคิงกุ ภายในงานที่นี่ X Brazil พลังธรรมชาติ และวันนี้นะคะเหมยหลินจะมาแนะนำไอเทมเด็ดของสายซิ่งนี่เลยค่ะ คิงกุของเรานั่นเอง เพราะว่าเขาคือที่สุดของวงล้อรถแข่ง Dragbike และยังเป็นต้นฉบับลายแรกของไทย เขามีทั้งแบบสายแข่งของแบรนด์คิงกุ และสายหล่อเท่ของเซียนอีกด้วยนะคะ ซึ่งภายในงานนะคะเขาก็มีการนำรถแข่งเท่ๆเก๋ๆมาให้ดูกันเยอะเลย ว่าแล้วนะคะเหมยหลินก็ขออนุญาตนะคะหนีไปโพสท่าคู่กับรถสักหนึ่งกลุ่มนะคะ โอ้โห มาดูนี่ค่ะทุกคน วงล้อเขานะคะ มีให้เลือกเยอะมาก หลายสี หลายลาย แถมวัสดุนะคะ ก็ทำมาจากอลลอย จึงทำให้มีน้ำหนักเบา เหมาะมากสำหรับสายแข่งโดยเฉพาะ และที่พลาดไม่ได้กับพระเอกของงานนี้นั่นก็คือ วงล้อลายคาร์บอน ซึ่งเป็นลายพิเศษจากทางคิงกุ สวย เท่ ดุดัน แถมสามารถเรืองแสงในที่มืดได้อีกด้วย และนอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีหลายขนาดให้เลือกตั้งแต่ขอบ สิบเจ็ด และขอบ สิบแปด อีกด้วยค่ะและแน่นอนทางคิงกุและเซียนเขาก็มีโปรโมชั่นดีๆ สุดพิเศษ เมื่อซื้อวงล้อสองวงลายใดก็ได้ รับไปเลยเสื้อ Limited Edition สุดเท่ แต่ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นมีถึงแค่ สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้น บอกเลยว่าสายซิ่งห้ามพลาด และสินค้าอื่นๆ ก็ยังมีให้เลือกอีกมากมาย สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage หรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Shopee และ Lazada นึกถึงวงล้อรถแข่งอย่าลืมนึกถึงคิงกุ